ครับ เข้าไปในงานกันเด้อพี่น้องเด้อมหกรรมประกวดควายไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีควายพ่อพันธุ์ครับ สำหรับ เอฟ ซี สนใจควายยักษ์ควาย ใหญ่นะครับพี่น้องเด้อควายยักษ์ควายใหญ่ ตัวตัวแรกครับผม โอ้โทษนะ
ครับครับ
กล้องต้องถอยด้วย
ต้องถอยมันตัวใหญ่หลายจ้ะ
ค่ะ ที่
ต้องกลัวมัน
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะที่ได้ให้เกียรติพบปะผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ นะคะหลังจากที่นะคะเราได้เยี่ยมชมนะคะความงามพันล้านณบริเวณสนาม เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของพี่น้องชาว
สวัสดีครับผม
ชนะครับสนามสนามที่สิบเอ็ด
ตำบลประมงขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณโต้งพันล้านค่ะ
แปลครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะและลำดับต่อไปให้ขอเรียนเชิญ
ชื่อจังไหนครับผมนี่
โชคมงคลครับ
โชคมงคลนี่ครับเจ้าโชคมงคล
นี่ครับ
ครับความสูงครับผม
ให้กับพ่อพันธุ์ยอดนิยม
ร้อยหกเก้าครับ
ร้อยหกเก้า
ครับผม
ครับร้อยหกเก้านะครับความสูงใหญ่หนาดึก
ขออนุญาต เรียนพื้นที่บนเวทีนะคะว่าเราจะ
กับสายพันธุกรรม
มาโลกยศนะคะ
โชคมงคล ฟาร์มฟาร์ม
ขอเชิญ
ฟาร์มรื่นเริงฟาร์มควายงามครับ
ครับอยู่อำเภอใดครับผม
อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้มากไก่เนาะ ครับความสูงความใหญ่นี่ร้อยหกสิบเก้าเนาะ
ครับ
ครับน้ำเชื่อจังไหนครับผม
แรก
น้ำเชื่อ หลอดละห้าร้อยชุดละห้าพันครับ
ลำดับแรกมาจากจังหวัดไหนเอ่ย
ครับผม ครับติดตามสอบถามได้ครับฝากเบอร์โทรนะพ่อ
ควายใหญ่ควายดำควายมีคุณภาพ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์เก้าสาม
และจังหวัด
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดแปดห้าเก้า
นะคะ
เจ็ดแปดห้าเก้า
ที่มีพ่อพันธุ์ยอดนิยม
โอ้ใหญ่แห้งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
รื่นเริงฟาร์มควายงามครับ
จังหวัดหนึ่ง
ครับรื่นเริงฟาร์ม
จากอุดรธานีได้แก่เจ้าช้าง
รื่นเริงฟาร์มควายงามเนาะ
ครับ
อุดรจากชาลีฟาร์ม
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งรอบโตหัวใหญ่นะครับเด้อ หัวใหญ่โหนกโม่ดีครับผมข้อใหญ่ข้อตันตาแต้มครับชัดเจนเนาะตาแต้มเนาะ
นี่ครับ
ครับผมได้จักปีแล้วครับผม
สี่ปีหนึ่งเดือนครับ
สี่ปีหนึ่งเดือน ครับชื่อ
โชคมงคล
โชคมงคลฟาร์มเล็บใหญ่เล็บหนาครับสำหรับกล้วยยักษ์กล้วยใหญ่และพิษพี่น้องเด้อ
จากจังหวัดอุดรธานีนะคะเจ้าช้างอุดรจากชาลีฟาร์ม
เอฟ ซีเบิ่งนำกันใต้ไก่บ่ได้ครับเต็ม ครับผมส่วนล่างครับผมน้ำดีเลิก
พวกเราเรียนเชิญโอ้เมื่อคืนนี้เหมา
บั้นท้ายครับร้อยหกสิบสูงก็ผมครับผม
รำวงไปหลายแสนบาทเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ร้อยหกสิบเก้า
มานำควายหลายพันล้านมาประกวดด้วย
ครับหำเที่ยงดีนะครับเด้อไผ่ดีครับผม
รำวงคืนนี้หลายแสนเลยทีเดียวค่ะ
ไผ่งามเที่ยงดีครับผมบั้นท้าย
และนี่คือนะคะจากควายที่มีพ่อพันธุ์ยอดเยี่ยมค่ะจาก
ขออนุญาตอาจจะถ่ายนะครับ คนเยอะ อาจจะถ่ายไม่ชัด
ชาลีฟาร์มจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ยืนสง่าครับยืนสง่าขาตรงเล็บ กระดูกแข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี สนใจ
และลำดับต่อไปเดินทางมาไกลจากจังหวัดนครราชสีมา
โทรครับรื่นเริงฟาร์ม โชคมงคล ร้อยหกเก้า
เจ้ามนุไทยจากยิ่งมนลี่ฟาร์มค่ะ
โอ้ยเก่งกว่าเฮา เอาไปจับ เออ
นิลลีฟาร์มนะคะจากจังหวัด
แมน
หน้าตาโหนกโม่ดีนะครับ
นครราชสีมา
หน้ารอรอก้อยยักษ์ใหญ่สำหรับก้อย
นิลลีฟาร์ม
เออเออแมนแมนได้แล้วได้แล้ว
เอฟซี ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมครับผม
ว่า
จากบริหารจังหวัดนะคะนำควายมาร่วมประกวดมาโชว์ด้วยหลายพันล้านนะคะเป็นที่น่าภาคภูมิใจของตำบลพนมค่ะ
ควายเผือกควายดอนสะอาดดี จากฟาร์มไหนครับผม
มาจากฟาร์มเก้ามรกตฟาร์มครับ
ครับอยู่อยู่ไหนครับ
เดินทางมาไกลอีกแล้วค่ะทั่ว
อำเภอเพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
ประเทศเลยทีเดียวนะคะ
ตัวนี้ได้กี่เดือนแล้วครับผม
ไม่ใช่เฉพาะโซนอีสานนะคะ
สามปีสิบเอ็ดเดือนครับ
จากพิษณุโลกเจ้าเก้าเจริญจากบิ๊กไอฟาร์มค่ะ
อายุสามปีสิบเอ็ดเดือน ความสูงครับผม
เราสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
ร้อยเจ็ดสิบบวกเนาะโอ้ ครับแข้งขาดีควายใหญ่ควายยักษ์นะครับผม
ค่ะ สุดยอดมากค่ะน่าชื่นใจนะคะเป็นภาพ
ครับดูหน้าดูตานะครับดูหน้าดูตาเขาแก้วตาดีเนาะ
ประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เลยทีเดียวค่ะ
ครับมีการแต่นิดหน่อยครับผม
ยอดนิยมที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ถ่ายใกล้ไม่ได้เลยเต็มจอ <laughs> กล้องไม่ ควายใหญ่ควายเผือกควายยักษ์ครับ เอฟ ซี ครับสนใจ เล็บสวยครับ เล็บน้อยไม่กอดนะครับ แข้งขาดีไข่สวย
ค่ะและนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าของฟาร์มที่มีสายพันธุ์ยอดนิยม
เตียงดีครับหางเบิ้ล จากเพชรบุรีนะครับผม
นะคะเป็น สุดยอดของการเลี้ยงควายของประเทศไทยเลยค่ะ
ความสูงร้อย
และไป
ความสูงร้อยเจ็ดสิบบวกอ่ะ
ค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ
ครับ
นะคะเจ้าของควายก็หล่อ
น้ำเชื้ออะไรได้รีดยังครับผม
นะคะมีหัวใจนักพัฒนา
น้ำน้ำเชื้อยังไม่ได้รีด
นะคะเป็นที่เคารพรักของพี่น้องประชาชนของอำเภอพะบง
อ่า ครับส่งยังไงครับผม
เอ
นะคะและก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงควายไทยด้วยค่ะ
หลอดละหนึ่งพัน ชื่อเจ้าอะไรนะถามอยู่นะ
โก้เมืองเพชรครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจา
โก้เมืองเพชรนะครับเนาะฝากเบอร์โทรนะครับ
ก
อะไรนะครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เจ้าของควายที่หล่อที่สุดนะคะ
เบอร์โทรต้องถาม
นั่นก็คือเสียเบิ้มพันล้านจากธาราเพชรฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้ เขาอยู่นี่นี่เหรอ เขาใหญ่กว้างครับผม
โดยท่านนายก
สะอาดสะอ้านดี
เพชรนะคะนายกเทศมนตรีตำบลพะบง
สะอาดดีถือว่าใหญ่ยาว
ครับ
ความสูงเท่าไหร่นะครับผม
กรรมการจัดมหกรรมประกวด
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ร้อยเจ็ดสิบนะครับผม
ควายไทยจังหวัดกาฬสินธุ์
น้ำเชื้อนี่ส่งหลอดตั้งไงครับผม
นะคะท่านนายกบอกว่าเล็กๆไม่จาก
อ่า หลอดละหนึ่งพันบาทครับ
จากยิ่งใหญ่
หลอดละหนึ่งพันบาท
ครับ
นะคะยิ่งใหญ่กว่า
นะครับผมอยู่เพชรบุรีเนาะ
อยู่เพชรบุรีครับ
มาก
ฟาร์มอะไรนะโก้ไอ
เป็นการกระโดดควายไทย
เก้ามรกตฟาร์มครับ
เจ้าผมนี่ชื่อโก้ใช่ไหมเนี่ย
นะคะแต่ดูแล้วเป็นการ
ชื่อโก้ควายชื่อ
โก้
ประกวดช้างใหญ่ของเรา
โก้เจ้าของชื่อก้าวนะครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
นี่เองค่ะ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ของพี่น้องชาวจังหวัด
เก้าเก้าแปดเก้าครับ
เก้าเก้าแปดเก้า
กาฬสินธุ์
ห้าหกสามครับ
นะคะเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อง
ห้าหกสาม
ครับผม
ประชาชนทั่วประเทศด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ควายใหญ่ควายยักษ์นะครับควายเผือกครับผม เล็บดีแข้งขาดีเนื้อหนัง
ครับพันธุ์แท้คู่ที่สอง
ครับ
ค่ะและลำดับต่อไป
กับพันแท้คู่ที่สองนะครับ
ขอเรียนเชิญนายเชิญหล่อ
อายุได้สามปีเนาะ
ครับสามปี
ตระกูล
เขาแก้วนะครับเขาแก้วเล็บแก้วสวยมากเลย
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลรุ่นแกรนด์แชมป์พร้อมงบประมาณสนับสนุนโครงการ
หูใหญ่ หูบรรท้าย
มหกรรมประกวดควายไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งท่านนะคะได้ให้เกียรติเป็นประธานนะคะมาร่วมเป็นเกียรติในงานในครั้งนี้ด้วยและมอบ นะคะเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะซึ่งท่านจะได้มอบให้กับ
เขาเป็นลูกไอ้พันธุกรรมมาจากไหนครับผม
ปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
พ่อครับชื่อพ่อพันล้าน
ครับผม
พันล้านเป็นลูกของเงินอุทัย
เงินอุทัย
กับแม่เหลือง แม่เหลืองก็เป็นควายของท่านรองอเนกนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นแม่ของดาวซีพี
ครับ
แม่ไผ่ทองและแม่ของพันล้านนะครับนี่คือแม่เหลือง
ครับผม
นะครับก็คือ
นี่แม่แม่เหลืองน้อยเนาะ
แม่เหลืองก็คือย่าของเขาย่าของเจ้าโก้นะครับ
ค่ะเป็นถ้วยรางวัลรุ่นแกรนด์แชมป์
แล้วก็ ถ้าฝั่งแม่ก็คือ
นะคะท่านจะมอบให้พร้อมด้วยเงิน
แม่ชื่อแม่ดอน กับควายนาคาเฟ่นะครับ
ครับ
สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้จำนวนหนึ่งแสน
แล้วก็ตาชื่อเจ้าทองสุข
พ่อทองสุกตาเขา
หนึ่งหมื่นบาทขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ
อืม ครับเบิ้มนะครับเบิ้มพันล้าน
ค่ะเดี๋ยวเราจะมีช่วงถ่ายภาพร่วมกัน
ความสูงหลายนะครับผมผม
น่าจะประมาณ
นะคะช่วงท้ายสุด
ร้อยหกสิบแปดหกสิบเก้า
นะคะในพิธีเปิดด้วยค่ะ
ครับผมร้อยหกสิบแปดหกสิบเก้าครับชื่อเสียงดังเนาะ
ครับ
ครับผมให้ลูกพันธุกรรม สุดยอดเนาะครับเนาะ
แม่นครับหลายครับ
ลักลักล้านเนาะ
ขอบคุณสื่อมวลชนนะคะจาก
แม่นครับ
เพิ่นเบาเองนะ
หลายภาคส่วน
นี่ก็หลาย
ครับผมเบา
จากหลายแขนงค่ะ
ตัวอยู่ครับ
ครับ
นะคะ
ฝ้า
ให้ลูก
เดี๋ยวเรา
ประธาน
พันธุกรรมงามครับผม
จะเก็บภาพไว้ประชาสัมพันธ์ในส่วนของ
ฝ้าประธานนี่ก็ลูกเบิ่ม
ครับงามเชื่อน้ำนฤทธิ์
เทศบาลตำบลคำบงเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
จังไดครับผมทรง
อ่านำเชื่อสิบห้าหลอดหมื่นครับ
สิบ
ค่ะและลำดับต่อไปค่ะ
เมื่อนะครับเพื่อเพิ่มพันล้าน ฟาร์มฟาร์ม
นะคะ
ถ้าปีก็หลอดละพัน
ครับผมปีกระลอครับทาทาราฟาร์มบ่
ห้าพันกระสอบนะคะอยู่บริเวณด้านหน้า
ทาราเพชรฟาร์มครับ
ทาราเพชรฟาร์มบ้าน
เวทีก็จะได้ทำการ
บ้าน
บ้านโคกศรีครับ
มอบเช่นเดียวกันค่ะ
บ้านโคกศรี
ตำบลคำบง
ครับผม
อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม เบิ้มนี่แม่เขาเป็น
แม่บุญรวยครับ
แม่บุญรวย
ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญ
พ่อเขานี่ครับผม
ควายทองซีเล็ก
พ่อไอ
นะคะมอบเงิน
้ผู้เบิ่มครับ
พ่อปู่เบิ้มเนาะ
สนับสนุนจำนวน
ครับผม
สองหมื่นบาทพร้อมอาหารสัตว์อีกห้ากระสอบค่ะ
กล้วยเป็นกล้วยเราเก่าบ่แม่เขาครับ
เราเนี่ยผมบ่แน่ใจครับ
ห้าสิบกระสอบนะคะ
ร้อยหกเจ็ดร้อยร้อยหกเก้า
ประมาณร้อยหกเก้าร้อยเจ็ดเลย
ทดสอบดูว่า
ครับหน้าตาดีนะครับเด้อ
ส่วนใหญ่แล้วกำลังชมควายหลายพันล้านจะทดสอบว่ายังมีสติกับบริเวณด้านหน้าเวทีไหม
เขาใหญ่เขากองเขา อุ้มบาท หัวโหนกโม่ ปากใหญ่ก็เบิ่มพันล้านครับคนสวยๆ
นะคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำการประกวดไปด้วยให้ประชาชนได้ชมนะคะความงามของหลายพันล้านค่ะ
เบิ่มพันล้านนะครับเบิ่มพันล้าน ยืนตรงเล็บดี
เรียนเชิญเลยนะคะควายทองชีเล็กมอบเงินสนับสนุนสองหมื่นบาทพร้อมอาหารสัตว์อีกห้าสิบกระสอบค่ะ
กระดูกใหญ่ ครับหนังหนาซาใหญ่ครับเต็ม ครับผมบั้นท้าย ควายที่ว่าอยู่แนวหน้านะครับเบิ่มพันล้าน
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยค่ะ
ทาราเพชรฟาร์มบ้านโคกศรี อำเภอห้วยผึ้ง
ครับอำเภอ
กาฬสินธุ์ครับผมฝากเบอร์โทรมีบ่ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสามสาม
แปดสามสาม
ศูนย์สามห้าแปดครับ
สองหมื่นบาทนะคะพร้อมด้วยอาหาร
แปดสามห้า
ศูนย์สามห้าแปดครับ
สัตว์อีกห้ากระสอบจากควายทองชีเล็ก
ศูนย์สามห้าแปดนะครับเนาะ ทนายทนายเยี่ยม
นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผม ประมาณนี้นะพี่น้องเพิ่มพันล้าน เดินสง่าเข้าท่าครับเข้าท่า นี่นี่สุดยอดสุดยอดเบิ่มพันล้านนะครับแน่แน่ แน่นอนครับพ่อครับเบิ่มพันล้านยืนสง่า
ค่ะและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นะคะในการต้อนรับพิธีเปิดนะคะผู้ที่มาเยือนถิ่นตำบลคำบง
เล็บปานโผข้าวนะครับ เขาได้จักปีครับอันนี้เขาได้มา
สิบเอ็ดปีครับ
ของเราค่ะโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน
สิบเอ็ดปี สมบูรณ์เนาะ ข้อตันข้อใหญ่ข้อหนาแท้ครับพี่น้อง
ประธานในพิธีได้ให้เกียรติมอบ
หัวโหนกโม่
เป็นขวัญกำลังใจให้กับชุดการแสดง
หน้าตาดี เชื่องหู้ปะครับผม
นะคะเรียนเชิญตัวแทนนะคะจาก
ก็ฮู้ครับแต่ว่าถ้าเข้าสนาม
ชุดการแสดงฟ้อนภูไทยค่ะ
มันสิพอสิยาง
ครับผม
นะคะรับ
เขาจะ
ขวัญกำลังใจนะคะในชุดการแสดงฟ้อนภูไทยนะคะโดย
เบิ้มพันล้านนะครับทาราเพชร
กลุ่มสตรีแม่บ้านตำบลพะบงค่ะ
ฟาร์มนะครับ โทรมากิ่งกลางสอบถามได้นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับควายยักษ์ควายใหญ่ครับน้ำเชื้อสายแนวหน้าเนาะ
ครับ
สายเบิ้มพันล้านในแนวหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ
ว่าไงเสียเสีย เสียเจ้าเสียเจ้า <laughs> เสียเสีย เบิ้มพันล้านครับเบิ้มพันล้าน
จากย่าไหมทองนะครับแล้วก็สายฟ้านะครับสายฟ้าจากชนะชนฟาร์ม ก็ทองอุดรนะครับ จากแรงแรงงานฟาร์มนะครับ ขอเชิญท่าน มารับรางวัลนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะรายชื่อที่เราเอ่ยไปสักครู่นี้นะคะเตรียม รับของค่ะ
นะครับช่วงนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ให้
ควายใหญ่ควายยาวควายยักษ์ครับ
เป็นการโชว์พ่อพันธุ์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้พิธีกรโชว์พ่อพันธุ์ไปก่อนในช่วงนี้ให้ท่านผู้ว่านะครับแล้วก็คณะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เรียนสมรู้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์อีกครั้งนึงนะครับให้ท่านไปเตรียมตัวไว้นะครับ
สำหรับเอฟซีมาควายใหญ่ควายยาวนะครับ
จะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ท่านมารับรางวัลนะครับขออภัยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ่ะ
พอดีท่านประธานคนรู้อยู่นะครับ
จากฟาร์มไหนครับ
ยิ่งยงฟาร์มครับ
ภาคสนามมาครับ
ฟาร์มอะไรนะครับ ยิ่งยงฟาร์ม
ยิ่ง แมนครับยิ่งยง
ระมัดระวังหน่อยนะครับ
ชื่อชื่อเจ้าไหนครับนี่
เงินดีครับเจ้าเงินดี
อ่า พี่น้องท่านใดที่ลงไปหาพ่อพันธุ์ต้อง
เจ้าเงินดีความสูงครับผม
ความสูงร้อยเจ็ดสิบสองบวกครับ
ระมัดระวังหน่อยนะครับ
โอ้สอง
นะ
ครับผม
สิบสองบวกใหญ่ครับ
เพราะว่ามันอันตราย
ฟัน
สำหรับ
นะครับ
แท้สาม
เอฟซี
ผม
คู่ครับ
ค่อนข้างจะอันตรายควายตัวผู้อยู่ใกล้กันนะครับ
ฟันแท้สามคู่นะครับ ได้กี่ปีแล้วครับ
สี่ปีสิบเดือนครับ
อ่าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากให้ลงไปนะครับเดี๋ยวเกิดอันตรายนะครับ
สี่ปีสิบเดือนนะครับเจ้าเงินดีนะครับเจ้าเงินดี ยิ่งยงฟาร์ม
เจ้าเงินดี
เจ้าเงินดี
มาทีนี้
เล็บแข้งเล็บขาดี
พิธีการก็จบแล้วนะครับ เป็นการโชว์พ่อพันธุ์
เขาสวยๆนะครับเขาสวยๆ
นะครับแต่ละตัวนะครับ
หน้าโนกโมดี
คืออยู่ อยู่หนาโมหุ่น
แม่เขาเป็นของใครของใคร
เพิ่ม
แม่แม่เป็น
ครับผม
ไม่เพิ่มเจ้าหลบข่อยเข้าดู
แม่แม่บุญส่งครับ
แม่บุญส่ง
หลบจังหน่อย
ครับ
พ่อพ่อสาย
พ่อพันล้านครับ
ตัวอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
พ่อพันล้านนะครับ
ครับผม
คือโชคมงคลนะครับโชคมงคลนี้
น้ำ น้ำเชื้อยังไงครับน้ำเชื้อ
น้ำเชื้อชุดละห้าพันสิบสองหลอดครับ
อ่า
สิบสองหลอดห้าพันครับ
ระดับ แชมป์กี่สนามพ่อ
ใช่ครับ
ฝากเบอร์โทรหนะครับผม
แชมป์สิบเก้าแชมป์แชมป์
ศูนย์ เบอร์โทรฟาร์มครับศูนย์เก้าศูนย์
สามสนามเป็นแกนแชมป์ที่อายุน้อย
แปดศูนย์หนึ่ง สามสองสี่สองครับ
ครับผม
ที่สุด
ยิ่งยงฟาร์มครับ
นะครับ
ครับกิ่งกลางสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นทายาทของ
เล็บแข้งเล็บขาปัดโปปะข้าวพี่น้อง
อ่ากล้วยหนองบัวนะครับใครสนใจก็
ใหญ่ๆครับผม
เชิญยื่นเลิงฟาร์มควายงามเมือง
ยิ่งยงฟาร์มนะครับ เจ้าเงินดี
เมืองอย่างว่าเมืองอุบล
เดินดีสง่า
นะครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณโชคมงคลนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ เอฟซีสำหรับควายใหญ่ควายยักษ์
อ่าตัวต่อไป นะครับ
พี่น้องครับพี่น้องออกจากสนามก่อนได้ไหมครับ
ควายอาจจะบดีขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
ผู้ใดเลย อ่าดูตัวต่อไปครับผมอ่าอาจารย์ออฟดูนะครับผม
เจ้าเงินดี
เจ้าเงินดีนะครับเป็นลูกชายของเจ้าพันล้านนะครับกับแม่บุญทรงนะครับเป็นน้องชายของเจ้าเงินแท้นะครับปัจจุบันสังกัดที่ยิ่งยงฟาร์มนะครับอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดผสมยิงครั้งเท่าไหร่ครับ ผสมยิงครั้งละห้าพันครั้งเดือนชุดละห้าพันใครสนใจติดต่อเสียยิ่งยงได้นะครับอ่า ตอนนี้เพิ่งได้แชมป์ไปประมาณ